โอเคฮะ มาต่อกันใน part 2 นะครับผมสำหรับUnforgiving นะครับ สำหรับ part แรกนะครับ จากที่เรารู้กันนะครับว่าลูคัสเรา กลายเป็น ปลาบึกบดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่นะลูคัสโอ้โหเราทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่า ลูคัสวิ่งช้าครับ แล้วก็โดนก้อนหินทับนะครับ โอเคเราดูกันต่อ นี่ป้ายอะไรอ่ะ เขตควบคุมมีเสียงมีความเสี่ยงติดเชื้อสูง อ๋อ แม่หันอายุมันไม่มาเว้ย เกมนี้แม่หันอายุ <laughs> แม่หันอายุเฉย นี่อะไรอ่ะ ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ พิทักษ์อะไรครับ เฮ้ย มีหุ่นตุ๊กตาอยู่ในบ้าน เข้าบ้านได้ปะ เข้าได้ดิ นักเคนนักแท่นบูชาความพยาบาทของเฟย่าตื่นขึ้น เธอสร้างไฟจากความพยาบาทของเธอและเผาเตาเผาอะไรวะ เผาตาและมือของเขาจนเขาเล่นฮาร์ปไม่ได้อีกต่อไป คืออะไรวะฮาร์ป ปัญญาแห่งโอดินเล่ม3นะครับ โอเค กลุ่มเด็กชายพบรอยเท้าขนาดใหญ่ในป่า ไอตัวนั้นใช่ปะไอตัวที่ jump scare เราอะ อันนี้อะไร อันนี้แก้ว เติมน้ำได้ปะเติมน้ำไม่ได้ ชายร่างยักษ์นี่ไง ชายร่างยักษ์ผู้อาศัยอยู่ในป่า เป็นชายที่ชั่วร้ายและอันตราย อย่างไรก็ตามเขาหาตัวเจอไม่ยาก เพราะร่างกายขนาดใหญ่และรอยเท้าของเขา ปัญญาแห่งโอดินเล่ม16นะครับ มี16เล่มเลยเหรอ แสดงว่ามีผีกี่ตัวนี่ นี่อะไรอะหูฟังอีกแล้วเหรอ เฮ้ยปิดลิ้นชักครับ ผมจะเปิดเท่าที่อะ นี่อะไรครับ เหรียญ <laughs> เรามาสำรวจอะไรวะน่ะ สำรวจหมดเลย เก็บรวบรวมเรื่องราว โอเค ค่อยว่ากันเรื่องราว เปิดตู้ให้หมด เจออะไร กระป๋อง ไม่เอา ไม่เก็บ ไม่เก็บละ กับข้าวอีกแล้ว เมนูเดียวกันปะเนี่ย อันนี้เราเปิดทำอะไรครับ มีรูปด้วย ขึ้นไปทำไมวะเนี่ย ใครวาดรูปอะไรแบบนี้ โอเค โอ้ สวยจัง ฮะ ฉันต้องการตัวเธอ คนนี้เหรอ โอเค ผมได้กุญแจอะไรมาไม่รู้ครับ แต่ในแมปนี้มันลูกๆของเฟย่า เราอยู่ไหนวะนะ อาบเกียรติยศ สะพาน ห้องเก็บของ หอนาฬิกา ช่างเหล็ก ผู้พิทักษ์ ไอ้นี่คือ โทรศัพท์ เราอยู่ตรงไหนวะ เราอยู่ตรงนี้เหรอ เราอยู่ที่ XXX นี่เหรอ เราอยู่ตรงนี้ฮะ กุญแจเราเพิ่งได้จากตรงนี้มันเป็นรูปกุญแจด้วยครับ มีประตูทางเข้า2อัน ผมไม่รู้ว่าเราจะเดินไปไหนนะครับ แต่ เข้ามาในห้องก่อน เผื่อเจออะไรแปลกๆ อะไรวะ ล่าถลกหนังและหั่นเป็นชิ้นๆเอาตัวรอดในป่า โหดูรูปแต่ละรูปดิหยุดฝันไม่ได้ เฮ้ย รูปแต่ละรูปมันเราขึ้นไปเก็บตุ๊กตาได้ไหม ไม่ได้อะ <laughs> แล้วมันไม่มีไฟฉายให้เหรอเกมนี้อะผมถามจริงแต่มันมืดมากครับ นี่ยูนิคอร์น นี่อะไรอะโน้ตเพลง พืชสมุนไพร อันนี้ยาสามัญประจำบ้านเม็ดคิด โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วครับในบ้านหลังนี้ไปดีกว่า โอเค
I haven't seen her before. She's
ฉันไม่เคยเจอเธอมาก่อนเธอต่างจากคนอื่น แล้วก็ร้องอยู่ยูวักคืออะไรวะอยู่ยูวัก ผมวิ่งก่อนแล้วกันนะ
I am way more beautiful than her.
ฉันสวยกว่าเธอตั้งเยอะ
Want her.
เขาจะไม่มีวันชอบเธอโอเคผมรู้ผมหล่อผมไม่สวยผมหล่อ ผมขอโทษที่เข้ามาเฉิดฉายกว่าคุณนะครับ
Will never take him away from me.
คุณจะไม่วันเอาเขาออกไปจากฉันได้หรอกผมไม่ได้จะเอาใครเลยผมมาหาโทรศัพท์ เอ้ยอุ้ยโอ้โห ขังแบบนี้ เปิดไม่ได้ Holy shit man ทำอะไรอ่ะอันนี้คืออะไร อันนี้คือเหมือนไม้ขีดไฟปะ น่าจะเป็นไม้ขีดครับ มันเขย่าไม้ขีดเล่นทำไม กดคลิกซ้าย เพื่อจุดไม้ขีด มีแสงสว่างสักที เทพนิยายอันชั่วร้ายโอเค แล้วคือไม้ขีดเราจะไม่มีวันหมดเหรอ หรือยังไงวะ เฮ้ยเราเจอแสงสว่างครับในที่สุดครับ กดคลิกขวาดับไม้ขีดทิ้งใครจะดับถามจริงเถอะใคร เฮ้ยนี่โทรศัพท์แต่ว่ามัน รับดิ ฮัลโหล โมชิโมชิ
Ragnar, are you there?
เลนัก เธออยู่นั่นไหม
You have to come to Hjelberg.
เธอต้องไปที่แฮกเบิร์กเราเสียคนไปเยอะแต่เราปลอดภัยที่นี่
Here.
โทรติดได้ไงวะ
Find us. Go towards the light.
เดินไปทางที่มีแสงไปยังเหมืองตรงทะเลสาบ ผู้พิทักษ์มีกุญแจเล่นเพลงของเราเราจะส่งรุน มาที่แสง อ่านไม่ทันครับ เขาบอกให้เดินไปตามแสงอะโอ้ยไฟขีดจะดับไฟขีดจะดับอะไรไม้ขีดจะดับโอ้โห โอ้เราสามารถ reload ไม้ขีดได้ฮะโอเค จุดเลย เรามีไม้ขีดจำกัดว่ะทุกคน เธอต้องเก็บฉันไว้โอ้ my god ใครวาดรูปนี้ขึ้นมาวันนี้ โอเค เปิดประตูไม่ได้เลย อันนั้นคืออะไรอ่ะ ฮาวเบิร์กแล้วเราไปที่นี่เหรอตามแสงมานี่คือแสงปะ หรือม้าตัวนี้คือแสง ตอนนี้แสงที่เรามีอยู่ก็คือไม้ขีดนะครับอันนี้อะไรวะ เลน่าเล่นเพลงของเรา เราก็จะรู้ว่าเป็นคุณกุญแจไขสะพานและประตูอยู่กับผู้พิทักษ์โอเค เล่นเพลงของเราเราก็จะรู้ได้ว่าเป็นคุณ ข้างหลังมีปะไม่มี กุญแจเรามีกุญแจฮะแต่ว่า เราไม่รู้ว่าจะ อันนั้นไว้ตรงไหนอะ มาใส่ไว้ตรงไหนอะกุญแจ เฮ้ย คุณต้องหามันให้เจอ ฮาร์ปสีทอง ที่สรรสร้างทำนองอันไพเราะคุณจะไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้เหมือนกับเครื่องดนตรีปะ เราต้องไปหาเครื่องดนตรีครับ ว่าแต่กูจะไปหาจากไหนวะน้า เดี๋ยวผมขอตัวเดินกลับไปก่อน โอ้โห สุดๆว่ะบรรยากาศ การเดินป่าเนี่ยมันคือ สุดๆว่ะ เมื่อกี้เราเข้าบ้านไปแล้วนะครับหลังนี้ นี่คืออะไรฮาวเบิร์กไปขวา ช่วยฉันด้วย มัน so dark โอเค จุดไฟให้นะ โอเคเดี๋ยวผมจุดไฟให้เขานะ จุดดิ เฮ้ย จุดไฟปุ๊บประตูออกเปิดออก โอเคไปครับไปครับ กรีดทำไม
Was the strangest thing
เป็นเสียงที่แปลกที่สุดที่ฉันเคยได้ยินตัวโน้ตอันงดงามมันหายไปไหนแล้วล่ะ
Where did it go?
เดี๋ยวผมจะหาตัวโน้ตนะฮะ ตอนนี้เรา เข้าประตูบานนี้ปะวะอ๋อเราอยู่ตรงนี้ฮะ คือเราต้องไปเอาตัวโน้ตเหรอตรงนี้คือตัวโน้ตเหรอฮาร์ปเกียรติยศ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะกุญแจตรงนี้อ่ะ แล้วก็เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเอาไอฮาร์ปอะมาใช้ตรงนี้ฮะ ที่โทรศัพท์ครับเราต้องเดินตรงไป หอนาฬิกาครับ โอ้ ไกลจัดๆเลยนะน่ะ ว่าแต่ทางไหนคือหอนาฬิกา เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ หอนาฬิกาก็น่าจะทางนี้แหละ ปะ โอเค ไปหอนาฬิกากันเถอะทุกคน ใช่ปะตรงนี้คือหอนาฬิกาปะ <laughs> ไม่รู้ครับผมแวะก่อน สวัสดี เปิดไม่ได้ประตูมันล็อก นี่คือหอนาฬิกาปะเพื่อน <laughs> ถึงมันจะไม่มีนาฬิกาก็เถอะแต่มันก็เป็นหอนาฬิกาอยู่แล้วแหละ ผมว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แล้ว ที่นี่ไม่น่าจะใช่หอนาฬิกาดูแมปแป๊บ ใช่ตรงนี้คือหอนาฬิกาครับ ทางนี้ทางไปที่ตีเหล็กเราจะไม่ไปที่ตีเหล็กนะครับเราจะไปที่ ห้องเก็บของนะครับ ทางซ้ายไปตีเหล็กไปอยู่ตรงนี้ทางซ้ายไปตีเหล็ก ทางนี้น่าจะไปทางตันแล้วก็ทางขวาน่าจะไปที่เก็บของโอเคทางนี้แล้วกัน ฮาร์ปเกียรติยศทางนี้แหละครับที่เราจะต้องไปครับ เครื่องโม่ของเรน่า ผมไม่รู้ว่าไปทางไหนอะทางนี้แล้วกัน
Be careful.
ระวัง
Once you've heard the melody,
เมื่อมันได้ยินทำนอง เมื่อมันไหลผ่านคุณ เหมือนเลือด
once it runs through you
ให้ระวัง ความมืดจะบดบัง
like be wary, or else
ห้องเก็บของ
darkness will fall.
โอเค ความมืดจะไหลเหมือนเลือดให้ระวัง จุดไฟแป๊บ ผมมีไม้ขีดเป็นพันอันครับไม่ต้องกลัว <laughs> มีรูปวาดอีกแล้วอ่ะ ในนี้มีอะไรอ่ะ อย่ามีอะไรจัมป์สแกร์มานะไม่เอานะครับ เก็บไม้ขีดไป4แท่ง ห้องเก็บของแต่มันไม่มีอะไรให้มาเก็บมันคืออะไร ไม่ขีดหมดแล้วโอเค หลังนี้เปิดแล้วปะ เดี๋ยวขอเดินทั้งหลังก่อนนะ หลังนี้สร้างไว้แต่ไม่สร้างประตูคืออะไรวะ <laughs> โอเคผมเดินต่อ ไปเอาฮาร์ปนะครับ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าฮาร์ปหรือเปล่าแต่มันเป็นน่าจะเป็นเครื่องดนตรีที่มันแบบมีตัวโน้ตอ่ะ แล้วเราเอาไปเล่นที่สะพานครับน่าจะปลอดภัย หายห่วง ฉันคิดถึงแม่โอเค
Find it.
หามันให้เจอ ฮาร์ป
Try
พยายามปกป้องมัน เราซ่อนและก็โกหกชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรข้ามน้ำข้ามสะพานไปไปหามัน
Nothing.
โอเค
Over the water, over the bridge.
ข้ามน้ำข้ามสะพาน จุดน้ำมันและพลังงานก่อนข้ามสะพาน โอเค เพราะมีขโมยจึงล็อกตู้เก็บของกุญแจอยู่ที่ผู้พิทักษ์เราเก็บมาแล้วอันนี้ ไม่ได้ครับ ได้ปะไม่ได้อะมันไม่มีพลังงานอะเข็มขัดสายมีเข็มขัดสายใหม่ที่ร้านช่างตีเหล็กโอ้โห เราไม่มีไอเข็มนี้นะฮะเราต้องเดินกลับไปที่ช่างตีเหล็กนะครับ โอเคดู ผมว่าพลังงานอะมีแล้วเว้ยแต่เราต้องเดินกลับไปที่ช่างตีเหล็กก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา เขาเรียกว่าอะไรสายเฟืองอะ โหโคตรมืด ถามจริงอยู่กันไปได้ยังไงเนี่ยมืดขนาดนี้ โอเค โอ้โห รูปภาพโคตรน่ากลัว พบวัวตายในคอก เป็นข่าวหน้าหนึ่งได้ยังไงวะพบวัวตายในคอกเนี่ย เธอกำลังมา เธอไหนวะ มีสีช็อกให้เขียนด้วยไม่เอาไม่อย่าไปเล่นเลยครับของคนตายคอลเลกชันเทพนิยายของเฮลเก้ มีเนื้อหาเกี่ยวกับปีศาจที่โจมตีผู้ที่ได้รับ กับสิ่งมีชีวิตในสวีเดนอะไรสักอย่างโลกลี้ลับมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีโลกอีกมิติหนึ่งโลกที่ไม่มีกฎแบบโลกของเราที่ความจริง ตั้งอยู่บน กิ่งก้านของเอสดาซิล มันอาจจะมีโลกลี้ลับอยู่ก็ได้นะครับบางที แต่ก่อนหน้านี้ผมต้องกลับก่อนครับ ไปร้านตีเหล็กก่อนนะไปเอาสายครับ ลูกๆของเฟย่าผมมาทางไหนวะผมน่าจะมาจากทางนี้ผมไปร้านตีเหล็กก่อนนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดินป่า simulator กันไป แต่ก็ดีนะครับมันไม่ตุ้งแช่กันก็ถือว่ามันเป็นการดีต่อเราและต่อผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ร้านตีเหล็กปะไม่ใช่อันนี้เครื่องโม่ไม่น่าใช่ร้านตีเหล็ก เริ่มจำทางได้แล้วว่าทางไหน ฮาร์ปเกียรติยศไม่ใช่ไอ้นี้ไงทางร้านตีเหล็กโอเค ไปเดินทางนี้ครับ อะไรอีก อะไรอีกพี่อย่าทำให้ตกใจได้ไหมฮะ พี่จะไม่ให้เราได้เดินแบบสบายๆชิวๆกันบ้างเลยเหรอ ช่างเหล็กแถวนี้แหละครับโอเค เดี๋ยวเราไปหาอันนี้กัน สาย
They're all doomed in the dark.
จุดจบ เราทุกคนจะต้องพบกับจุดจบอันมืดมิดล้ำลึก ลึกล้ำ
Eternities.
<laughs> ตลอดกาลพวกมันจะ
They will wander there until the world is dead.
เดิน ทางไป จนกว่าโลกจะถึงจุดจบโอเค เดินไปไหนครับ จุดไฟแป๊บ คือ ลูคัสก็ม่งเท่งไปแล้วแล้วไม่เอาไฟฉายลูคัสมาวะ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินแก้ผ้าอยู่ในป่า หนาวปะน่ะตอนแรกฉันคิดว่าเป็นรูท ใครเขาเดินแก้ผ้าอยู่กลางป่าวะหนาวหนาว มีเปล่า เฮ้ย สายพานนี่ไงเจอสายพานแล้วครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรที่ช่างตีเหล็กอีกแล้ว แต่ว่าผมว่านะขากลับเราต้องเจออะไรแน่วะ โอ้ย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 ไม่นะเพื่อน เฮ้ย หอนาฬิกาดัง โอ้โหดังแบบดังจัดอะ โอเค ดังทำไมเพื่อน ไปแวะไปดูแป๊บมันดังอะไรวะ ไม่น่ามีอะไรอะ โอเคเราเอาสายยางไป ใส่เหมือนเดิมนะครับ ที่ไหนวะที่นี่ปะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้นี่ไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ทาง ไอ้นี้นะ <laughs> ทาง ไอ้นี่แหละทางโอ้โหเราจะไปไหนวะนะเมื่อกี้ โอเคครับ สายพานอยู่กับเรา <coughs> สายพานอยู่กับเรา เรามีสายพานแล้วเท่านี้เราก็จะไปเอาฮาร์ปแล้วก็ไปเล่นดนตรีสดได้แล้วนะครับเปิดหมวกได้ตังค์ด้วย ทำเป็นจ็อบเสริม วิ่ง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  ใครมันกรึกกรึกกรึกตามหลังมาวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิเพื่อนใจเย็นๆขอใส่สายพานก่อน ไป เปิด หมุนแล้วฮะสะพานน่าจะ ทำไม อย่าบอกนะว่า เราทำอะไรผิด หมุนหมุนรัวๆหมุนรัวๆ เอ้า เครื่องยนต์ก็ทำงานนี่ ทำไมมันไม่หมุนน่ะ เราทำอะไรผิดไปวะ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ จุดน้ำมันและพลังงานก่อน เราจุดไปแล้วไม่ใช่เหรอน้ำมันและพลังงาน ไม่ได้จุดไฟเช็ค อ๋อผมลืมกดไอ้นี้โอเคดูด ก็กดไปดิ <laughs> เปิด ไป เฮ้อ โอ้โหกระโดดจากที่สูง แล้วไม่รอให้มันลงก่อนด้วยนะฮัลโหล โอเคผมจะมุ่งหน้าไปเอาฮาร์ปนะครับ ยูฮูมีคนยูฮูใส่ อย่าเสียงอย่าเสียงเพื่อนขอร้องอย่ามีเสียงให้มันเยอะ สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้น มันเป็นแค่ความฝัน ฝันร้ายเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ โอเค ผมพยายามที่จะแบบซึมซับเนื้อเรื่องด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น ซับไทยนะครับผมสามารถซึมซับได้ คือ part แรกที่เราเล่นใช่ไหม
Tried to help.
เราพยายามช่วย เราซ่อนมันแล้ว
But in the end,
แต่สุดท้ายพวกมันก็ตามล่าเราทั้งหมด เราซ่อนมันแล้วหมายถึงซ่อนฮาร์ปอ่ะนะ ที่นี่เหรอ ที่นี่อย่างนั้นเหรอที่มีฮาร์ปอ่ะ ผมจะบอกอะไรนะเมื่อกี้ผมจะบอกว่า part แรกที่เรามาเราเป็นแค่ คนที่จะเลิกยาไม่ใช่เหรอวะทำไมเราต้องมาตกอยู่ในสภาวะอะไรแบบนี้ด้วยวะโอ้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราทำทุกอย่าง ทุกอย่าง แล้วเขาก็ทำลายมัน นี่เป็นความผิดของเขา ใครทำลายครับเดี๋ยวผมหาตัวการให้ กุญแจฮาร์ปสร้างขึ้นจากอิกดราซิลอ๋อน่าเป็นพินหรือเปล่าเป็นทองเวทมนต์สลักด้วยรูนศักดิ์สิทธิ์นะครับคนแคะมอบฮาร์ปให้กับเฟย่าเธอใช้ผมสีทองของเธอ ทำออกมาเป็นเส้นฮาร์ปนะครับเครื่องดนตรีนี้จึงมีพละอำนาจที่ มหาศาลมากนะครับ แล้วเฟย่าคือใครวะ การสังเวยพิธีกรรมโบราณผมเปิดอ่านสมุดไม่ได้เหรอ การทบทวนพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ไอหูต่างหูนี่มันมาเยอะจังวะหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์โอเคเล่มเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะหาเฟย่าจากที่นี่นะครับ ไม่ใช่หาเฟย่าหาฮาร์ปพูดผิด วันนี้ฉันซ่อนตัวจากคนไม่ดี โอ้ยไอยักษ์ใช่ไหมน่ะ วาดรูปยักษ์นะครับทางซ้ายเห็นปะ เออมันเป็นยักษ์นะฮะจำได้พืชสมุนไพรทิงเจอและยาต้มโอเค โหใหญ่มากที่นี่ใหญ่มากมีชั้น2ด้วย งั้นเราเดี๋ยวเราสำรวจชั้นแรกให้หมดก่อนนะครับ เปิดตู้ไม่มี เปิดกล่อง มีเรื่องราวอันที่3แต่เดี๋ยวค่อยพาเฮ้ย เฮ้ยวิ่งชนผ้าแล้วมัน สมจริงสมจริงจัดๆนี่อะไรหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ ที่ทำเนี่ยอีวา คิดถึงเธอโอเค ไม่นะ พวกนายอ่ะ จะไม่ได้ทำอะไรฉันได้หรอก เพราะว่าฉันจะมาหาฮาร์ปยังไงล่ะ เอาฮาร์ปมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ พลังของรูนโอดินอ๋อสัญลักษณ์ไงสัญลักษณ์โอเคเข้าใจละโอดินสังเวยตัวเองและยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับรูนสัญลักษณ์ทรงพลังที่สามารถเบี่ยงเบนความเป็นจริงให้มองว่าหินและสถานที่ทรงพลังซึ่งสามารถพบพลังของพวกเขา เหมือนสัญลักษณ์ที่เราเจอนะครับสีแดงๆอ่ะมันน่าจะอันเดียวกันครับ นี่อะไรอะจดหมาย จดหมาย จดหมายโอ้ยอย่าดับตอนนี้สิครับ โอเคเติมครับผมเติมไม้ขีดครับไม้ขีดเกมนี้มีให้เยอะมากเลยดังนั้นเราใช้ไม่ต้องเปลืองครับไม่ต้องกลัวเปลือง จดหมายนี่อะไรอ่ะกดได้ด้วยเหรอไม่ได้ครับ ตาหลิวเหรอ น่าจะตาหลิวครับ ไม่ ฉันดูไม่ได้แต่ฉันก็ดูอยู่ดี <laughs> อะไรคือฉันดูไม่ได้แต่ฉันก็ดูอยู่ดีวะ ชั้นนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วป่ะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปชั้น2นะครับเผื่อเราจะเจอกับฮาร์ปนะครับ ชั้น2ใหญ่ๆนะขอร้องอ่ะ ตู้เปิดได้เปิดได้เปิดให้หมด เปิดให้หมด เปิดให้หมด โอเค หน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์เล่มเดิมเลยหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์เหมือนก๊อปกันมาแล้วก็วาง อันนี้ก็หน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นะฮะไม่เอ้ยจะว่าจะไม่อ่าน <laughs> ว่าจะไม่อ่านไปกดเฮ้ยเทียน เทียนที่ไหนล่ะไม่ขีด เปิดให้หมดเปิดให้หมดเผื่อเราเจอฮาร์ป เยิบๆนะฮาร์ป ดับอีกแล้ว เฮ้ยนี่หรือเปล่าฮาร์ป เจอฮะ เก็บก่อน ไม้ขีดเราต้องการ เปิดก่อนนะ เปิดลิ้นชักจนหมดแล้วนะเฮ้ยเจอดวงตาผมปิดก่อนเลยมันมองอยู่ <laughs> ผมปิดก่อนเลยฮะดวงตาคู่นี้มันเย้ายวนหัวใจเหลือเกิน รูท เอลวิสเสียชีวิตแล้ว หน้าเธอเต็มไปด้วยรอยข่วนโดยเฉพาะบริเวณดวงตา โอ้รูทอาวิสเสียใจด้วยนะครับ ผมจะเปิดให้หมดครับ ผมว่าหลังจากนี้เราน่าจะเจอของจริงแล้วนะครับหลังจากที่ผมหยิบไอ้ฮาร์ปเนี่ย โอเค ขอแล้วกันนะครับ เอาทั้งเอวเอาทั้งฮาร์ป วางมันลงซะ ใครจะวาง เฮ้ย เปิดประตูไม่ได้ เอาวางก็ได้เอาวาง <laughs> วาง ขอโทษ ขอโทษ โอเค วางลงก็ได้ครับ ยิง เลือด เฮ้ย ส่งมาให้ฉัน ไม่ส่ง ถึงวางลงก็เปิดประตูไม่ได้อยู่ดีดังนั้นเราจะ จุดก่อนนะจุดอะไรไม่รู้ ผมวางฮาร์ปลงก่อน มันมีให้จุดอะไรไม่รู้อะเป็นแบบเป็นไฟครับ เวลาเราวางเราสามารถจุดได้ ยิง เฮ้ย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 เอื้อ ทำสัญญาเลือด เฮ้ย โอเคเรา ทำสัญญาเลือดกับฮาร์ปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ฮาร์ปน่าจะเป็นของเราครับ พวกเราทำสัญญาเลือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ขอไม้ขีดกลับด้วยนะครับวางไว้ให้อันหนึ่ง กด Q เพื่อเปลี่ยนมาใช้ฮาร์ป อะไรอ่ะ โอ้ อุ้ย เล่นยากจังวะ ดีด ให้ตรง กับจังหวะ ของ เรา ประตูเปิดหรือเปล่า เฮ้ย อะไร เปิดแล้วโอเค ดี ไปฮะ ผมวิ่งแล้ว วิ่งกลับไปที่ ตรงนี้ก็ต้องดีดให้ตรงกับจังหวะของประตูนะครับซึ่งเรามองไม่รู้เรื่องครับ เราจะมองยังไงดีวะ FP ฮะ FP F P F P Y โอเค F P F P F P แล้วก็ Y ปะ โอ้โหนี่มันความจำอัน อ่ะผิดนี่หว่า F P F P F P Y ก็ถูกแล้วนี่ F P F P F P Y ผมว่าผมใส่ F ผิดอันว่ะต้อง F ทางซ้ายสุดนี่หว่า F P F P F P แล้วก็ Y ได้ปะ โอเคสังเกตดีๆนะครับผมอัน F ตัวที่2อ่ะมันยังใช้ไม่ได้ผลนะครับมันต้องเป็น F ไม่มีหัวนะครับโอเค F แรกมีหัว F P แล้วก็ F นี้ P แล้วก็ F P Y โอเค <laughs> กว่าจะได้ ลืมสังเกตนะครับโทษทีโทษที เฮ้ยออกมาได้สักทีครับดีดพินแบบ เหลือเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ มีคนเดินได้ เลย่าปะน่ะ สวัสดีเลย่า นายออกมาจากไม้ได้ยังไง เดินตามไปแป๊บ เราควรเดินตามเขาดีไหมครับ ไอ้นี่หรือเปล่าวะที่แบบ เป็นหญิงแก้ผ้าที่เราอ่านในหนังสือพิมพ์เจออะ ป่ะขอดูหน้าให้ชัดๆหน่อยดิ อ้าว